สวัสดีครับผม วันนี้ครับผมได้คุยกับปู่ชา งวดที่ผ่านมาครับปู่ชาแกฝันว่า ผีตานีครับมาเข้าฝัน ให้ปู่ชาครับไปดูเลข ซึ่งเลขที่ปู่ชาแกเห็นครับ เลข386 389ซึ่งเลขมันออก3มันออก98นะครับเนาะแล้วก็มีเลขที่ว่าปู่ชาแกตีครับก็คือเลข76 79ซึ่ง ถูกเลขทั้ง98แล้วก็79นะครับ ถามว่าถูกหลายบ่ปู่ชาแกเป็นคนที่ว่าซื้อเลขน้อยครับ ซื้อน้อยหน่อยครับ5 บาท10 บาทกับพ่อรุ่นว่าสันแต่แกก็ไปซื้อลอตเตอรี่ครับแกไปซื้อลอตเตอรี่8998ครับเยอะมาก ถามว่าถือบ่ มันก็บ่ถือครับ ไปซื้อลอตเตอรี่ครับ98แต่ว่าเลขล่างมันออก79เนาะ ซื้อแกบอกว่าแกไปซื้อลอตเตอรี่386 389 398แกบอกว่าแกไปซื้อ98นี่พอสมควร แต่ว่ามันก็ไม่ได้ตังค์เนาะเพราะว่าไปซื้อลอตเตอรี่ แต่ถ้าถามว่าอีกอย่างหนึ่งอ่ะถ้าถามว่าได้ไหมกับพ่อได้อยู่ครับเพิ่นว่า <coughs> งวดนี้ครับปู่ชาแกมาฝันเห็น ผีบวชหน้าไฟ ผีบวชหน้าไฟ คือหลังจากที่ว่าเลขออกแล้วไม่กี่วันครับปู่ชาเพิ่นมาฝัน ว่าเห็นผีนี่แหละ บวช ทั้งๆที่ว่าปกติเนาะเวลาคนตายเนาะเวลาเผาศพเนาะจะมีลูกหลานจะมีคนมาบวชหน้าไฟให้ แต่ในความฝันเนี่ยคือ ไม่ใช่คนมาบวชแต่ว่าเป็นผี คือ จะบอกว่าจะได้ล่ะ คือคนตายเนี่ยคือปู่ชาไม่รู้จักหรอกว่าไผตาย แต่คนที่ว่ามาบวชเนี่ยคือปู่ชาแกรู้จัก ซึ่งเขาตายมาหลายปีแล้วจู่ๆน่ะมาบวชหน้าไฟให้ แต่ว่าแปลกตรงที่ว่า ปู่ชาเนี่ยฝันเห็นปู่ชายคนเนี่ย ได้ยังไงก็ไม่รู้ว่าสัน ปู่ชาเพิ่นเห็นเพิ่นก็งงเลยในความฝัน ปู่ชาก็ถามว่า เจ้าตายไปแล้วเจ้าคือมาบวชว่าสัน คนที่ตายครับ บอกว่า ข้อยอยากบวช ปู่ชาก็เลยบวชให้ครับบวชหน้าไฟให้ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาบวชให้ใครนะครับไม่รู้ว่าคนที่ตายคนที่เผาคนที่อยู่ในโลงเนี่ยคือไม่รู้ว่าเป็นใครตายแต่ที่แน่คือคนที่ว่า ผีอะบวชหน้าไฟเนี่ยคือปู่ชาแกรู้จัก ซึ่ง ผมถามว่าคนที่มาบวชให้น่ะเป็นผีน่ะคือแกตายด้วยอะไร แกบอกว่าแกตายด้วยประสบอุบัติเหตุนะถ้าว่าปู่ชาจะไม่ผิดนะน่าจะตายด้วยกัน ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะ แกเป็นตะคริวตกน้ำสักอย่างไงล่ะ ช่วงนั้นเนาะคือมันจะเป็นช่วงหน้าน้ำจ้ะช่วงที่ว่า ข้าวกำลังจะ เขียวๆแหละน้ำกำลังมา ซึ่งแกเนี่ยคืออายุเยอะแล้ว แล้วก็ไปใส่มองอยู่ในห้วย น้ำมันเยอะ แล้วแกก็บอกว่าประมาณว่า แกเป็นคนที่แข็งแรงนะ เป็นคนที่อายุเยอะและแข็งแรง แกก็ว่ายน้ำเก่งด้วย แกกับอยู่ในเรือแหละอันนี้คือเรื่องจริงนะ คือแกไปใส่มองแล้วหลายๆคนบอกว่าแกน่าจะเป็นตะคริว แกก็เลยจมน้ำครับ2 มื้อ 3 มื้อ จึงหลังแกจึงจะโผล่ขึ้น ช่วงที่ว่าปู่ชาแกจำได้เพราะว่าเป็นคนในหมู่บ้านของปู่ชาเองครับ อันนี้คือเรื่องจริง แต่ในความฝันนี่คือปู่ชาแกเห็นผู้ชายคนนี้ครับ มาบวชหน้าไฟ บอกว่าอยากบวชว่าสันแต่ว่าคนที่ตายเนี่ยคือไม่รู้ว่าใครตาย อายุของคนตายคนที่ว่าผีบวชหน้าไฟครับ คนนั้นคืออายุ69 ปี 69 เม็ดเดียวเลยครับ69ปู่ชาแกก็เลยงงว่าบ่เคยฝันเห็นเล่าจักเถื่อใดบ่เคยฝันเห็นบ่เคยฝันหยังเลย เพราะว่าอายุของปู่ชากับ อายุของผู้ชายคนนี้ครับ อายุห่างกันอ่ะ ถามว่าห่างกันเลยไหมแทบจะบ่ห่างกันเลยแหละเพราะว่าปู่ชาเนาะแกอายุ70กว่าครับ แต่ว่าผู้ชายคนที่เสียชีวิตนี่คือแกเสียชีวิตไปได้หลายปีแล้วอายุ69คือบอกถึงน่ะทำไมถึงรู้จัก เพราะว่าก่อนที่ว่าผู้ชายคนที่69ปีน่ะจะเสียชีวิตคือ แกก็กินเหล้ากับปู่ชา ก่อนที่ว่าปู่ชาแกจะมาบวชเนาะนี่แหละ แกก็มาฝัน ประมาณว่าเป็นหมู่กันเลยนี่แหละ แล้วก็มาฝันเห็นคนนี้ครับ อยากบวชปู่ชาโอ้ยจู่ๆก็ฝันเห็นเขาได้จังได๋ก็บ่ฮู้อายุตอนที่แกเสียไปครับ คืออายุ69ปี ปู่ชาก็เลยว่าอู้หรือสิมาบอกเลขบ่แต่ว่าเวลาซื้อเลขนะครับเนาะเวลาไปซื้อเลขครับ ฝันเห็นผีก็อาจจะเป็น069แต่ว่าปู่ชานี่คือแกเป็นคนที่ว่ามักขึ้นมักลง069ก็จริงครับ ซื้อลงก็อาจจะเป็น059ซื้อขึ้นอาจจะเป็น079ปู่ชาแกเป็นคนที่ว่าชอบตีเลขแบบนี้อยู่แล้วครับ069นี่คือใส่เลยครับคือ069คืออายุของคนตาย ซื้อลง059ซื้อขึ้นก็คือ079นี่คือตัวเลขที่ว่าปู่ชาแกเห็น คือผู้ชายคนที่ว่ามาเข้าฝันปู่ชาบอกเลขครับ คือแกเสียชีวิตด้วยอาการที่ว่าน่าจะอุบัติเหตุเป็นตะคริวครับ ไปใส่มองน้ำมันไหลแล้วก็อาจจะเป็นตะคริวตกน้ำหรือว่าจังได้กับบ่ฮู้ครับประมาณนะครับ แต่ว่ากว่าจะเจอศพครับประมาณ 2-3 วันจะได้ลอยขึ้นมาสินะครับ แกบอกว่าก่อนที่ว่าแกจะเสียชีวิตนะมื้อนั้นครับก็ยังนั่งกินเหล้ากันอยู่เลยคือตอนเย็นอ่ะ ตอนเย็นนี่คือยังนั่งกินเหล้าอยู่เลยบัดพ่อตื่นเช้ามาคือแกไปใส่มองเนาะประมาณไปใส่มองหรือไปย่ามมองนี่แหละคือหูข่าวว่าเห็นแต่เรือ เห็นแต่เขาของอยู่ข้างฝั่งแต่ว่าไม่เห็นไอ้คนที่ว่าเสียชีวิตไปสินะครับ คนนั้นครับ อายุ69ปีครับปู่ชาบอกว่าเสียชีวิตมาได้หลายปีแล้วแหละช่วงที่ว่าก่อนที่ว่าปู่ชาแกจะมาบวชอีกครับ ประมาณนั้น ซุมื้อนี้ครับปู่ชาแกอายุ70กว่าแล้วครับ70กว่าน่าจะรุ่นราวคราวเดียวกันกับปู่ชานะครับแกบอก ก่อนที่แกจะตายเนี่ยคือยังนั่งกินเหล้าด้วยกันด้วยซ้ำเพิ่นว่ามื้อนั้น แต่ว่ามันเป็นความฝันนะครับเนาะไม่รู้อาจจะมาหาปู่ชาอาจจะมาบอกเลขปู่ชาก็ได้แต่ว่า ในความฝันนี่คือไม่เกี่ยวกับน้ำนะ บ่เกี่ยวกับน้ำบ่เกี่ยวกับเรือบ่เกี่ยวอย่างนะแต่ว่าชีวิตจริงครับเดี๋ยวนี้คือปู่ชาแกเล่าให้ฟังในชีวิตจริง แต่ว่าในความฝันนี่คือ ผีบวชหน้าไฟคือ บ่ฮู้ว่าเป็นศพไผแต่ว่าผีน่ะบอกว่าข่อยอยากบวช ปู่ชาก็เลยมาบวชให้แต่ว่าปู่ชาเห็นในความฝันนี่คือตกใจเลยว่าเอ้า เป็นเจ้าได้จังไดสินะแต่ว่าไม่ได้คุยกันหรอกไม่ได้คุยกันหรอกแต่ว่าอู้ตกใจว่าเอ้า ประมาณนะครับ แต่ว่าจำได้เลยว่าผู้ชายคนนั้นคือตอนที่เสียชีวิตไปนะคือ69ปี ก็ลองเบิ่งครับลองพิจารณาเบิ่งนี่เป็นความฝันของปู่ชางวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับแกฝันว่าเห็นผีตานีเนาะแกก็ไปตัดต้นกล้วยทิ้งครับอยู่ข้าง กำแพงวัดแกไปตัดจริงๆนะพอไปตัดแล้วครับแกกลับมาแล้วก็มาฝัน นะครับพอกลับไปเบิ่งครับมันก็เป็นตัวเลข386 389ครับเลขมันออก98 79เห็นไหมครับ เรื่องจริงและก็เรื่องที่ว่าเพิ่นฝันนี่ก็มันเป็นเรื่องจริงและก็ก่อนที่เพิ่นจะมาฝันอีก บนไหนครับอาจจะออกตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ผมไม่รู้ครับว่าเลขจะออกตัวไหนปู่ชาก็ไม่รู้ว่าเลขจะออกตัวไหนทุกคนก็ลองฟังเบิ่งครับลองพิจารณาดูได้ ผมคิดว่าความฝันของทุกคนครับ ไม่ว่าเป็นคนฝันหรือว่าเป็นคนที่นั่งฟังดูครับผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะมีเรื่องราวเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นทุกอย่างครับบางทีมันเกิดจากการกินจินตนาการหรือว่าอาจจะเกิดจากจิตใต้สำนึกเรื่องเล่าทุกอย่างที่ว่ามันผ่านเข้ามาทำให้เราฝันก็ได้ ความฝันของปู่ชาอาจจะมาให้โชคก็ได้ครับขอบคุณปู่ชาและก็ขอบคุณทุกคนครับที่ว่านั่งรับชมรับฟังขอให้ทุกคนครับไปซื้อลอตเตอรี่ครับอาจจะมาให้โชคใหญ่ๆก็ได้ครับผมขอบคุณหลายๆสวัสดีครับผม